พรรคเพื่อไทยเขากำลังจะทำ นโยบายแคมเปญแถลงข่าว10 เดือน คือ10 เดือนเนี่ยเข้าใจว่ามาจากที่มาตอนนั้นพรรคก้าวไกลบอกว่ารอ10 เดือนให้สวหมดวาระประมาณวันที่11 พฤษภาคมแล้วค่อยมาเลือกนายกกันจะได้ไม่ต้องพึ่งเสียงสวเหมือนเขาจะพยายามถูกตีความว่า10 เดือนแถลงผลงานให้เห็นว่านี่ไง ถ้ารอวันนั้นวันนี้ไม่เห็นอะไรตั้งแบบนี้ตั้งมากตั้งหมาย
อืม
10 เดือนผ่านมา คุณเอกบอกว่าถ้าพิธาเป็นนายกได้แบบนี้คราวนี้พรรคเพื่อไทยเขา10 เดือนถ้าเขาไม่เป็นนายกประเทศไทยอยู่กับที่
อืม
นั่นเป็นข้อเสนอของก้าวไกลมองยังไงครับ
อืม มองยังไงก็ ผมคิดว่าความร่วมมือระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยในสมัยนี้คงจะเป็นไปได้ยากแล้วแหละ เพราะ ผมไม่คิดว่าพรรคเพื่อไทยจะมีเจตจำนง ที่ อยากจะร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลในรอบนี้
ครับ
เนื่องจาก ไปทำสัญญาปีศาจไว้ ดังนั้นผมคิดว่า มองไม่เห็นความตั้งใจหรือความจริงใจจากพรรคเพื่อไทยในด้านนี้
คุณธนาธรเคยเปิดประเด็นเองว่าพรรคเพื่อไทยคือพันธมิตรที่พรรคก้าวไกลจะต้องจับไว้
อะไรนะ ไม่ใช่ศัตรู
ไม่ใช่ศัตรูยังเหมือนเดิมแต่มวลเสียงตอบรับจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทั้งจากกองเชียร์แล้วก็แม้แต่กระทั่งคนในพรรค
อะไร คืออย่างนี้ ใช่แน่นอนที่สุดการพูดอย่างนี้ไปเนี่ยก็ คืออย่างนี้ผมคิดอย่างนี้ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าการที่พรรคก้าวไกลจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวคือหมายความว่าพรรคเดียวมี
ครับ
251ต่อให้251ยังต้องหาพรรคร่วมเลยนะครับมัน ไม่ง่าย
ยังไม่ง่าย
ไม่ง่าย
ดูโพลนิด้าโพลต่างๆก็ค่อนข้าง 60-70% นะ
ไม่ง่าย ไม่ง่าย ดังนั้นเนี่ยต่อให้ได้ 250 251ด้วยซ้ำไป ยังไงก็ต้องมีพรรคร่วม
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
คำถามคือ จะจับมือกับใคร นะฮะจะจับมือกับใครนะครับซึ่ง ในหน้ากระดานก็มีไม่เยอะหรอกนะฮะ ดังนั้นในระดับพรรคการเมืองผมคิดว่าในระดับพรรคการเมืองผมคิดว่า ยังไงในสภา พรรคก้าวไกลก็ควรจะ มี พรรคร่วม ในการ หลังจากการเลือกตั้ง 70 นะครับซึ่งตัวนี้จะเลือกใครเนี่ยผมคงไม่สามารถฟันธงได้ในเวลานี้แต่คิดว่าหลักการสำคัญก็คือพรรคที่จะมาร่วมทำงานด้วยกันจำเป็นจะต้อง รับนโยบายของพรรคก้าวไกล เป็นนโยบายหลักในการบริหารประเทศ
ครับแต่สมมุติครับ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าพรรคไหนยอมรับเงื่อนไขนี้ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะร่วมรัฐบาลกัน
ครับอันนี้มองในแง่ได้แลนสไลด์ก็คือเกินครึ่ง
อย่างที่บอกต่อให้
ใช่ๆก็ต้องไปหาพรรคร่วมมา
250 ก็ยังควรจะมี ก็ยังไปก็ควรจะต้องหาให้ได้สัก28 29อ่ะ
ครับแต่ถ้ายังเป็น scenario แบบนี้ก็คืออันดับหนึ่งเป็นพรรคอันดับหนึ่งแต่ไม่ได้เป็น แลนสไลด์ไม่ได้เสียงข้างมากเกินครึ่ง ก็จะเหมือนเดิมก็คือถูกโดดเดี่ยว
ก็ใช่ก็จะเป็นอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยคำถามก็คือ ถ้าพรรคก้าวไกลไม่ได้เสียงเกินครึ่ง
ครับ
พรรคก้าวไกล จะ จัดตั้งรัฐบาลอย่างไร
อืม
ผมคิดว่าโจทย์นี้สำคัญที่ยังต้องคิดอยู่ตลอดเวลา
ครับโจทย์เนี้ยมันเหมือนมันจะมีคำตอบตอนพรรคก้าวไกลชนะอันดับหนึ่งคือเขาเรียกร้องให้ไม่เกี่ยวข้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับการแก้ไขมาตรา112
จริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่นะครับถ้าเกิดว่าไปดูตามหน้าข่าว
ครับ
พรรคก้าวไกลก็แถลงแล้วใครที่พูดเรื่องนี้เนี่ย คือพยายามเอา112มาเป็นข้ออ้างในการหักหลังประชาชน
อืมอืม อืม
ข้อเท็จจริงคืออะไร112ไม่เคยเป็นเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาล
ครับ
พูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
หลายคนชอบพูดเรื่องนี้ว่าทำไมก้าวไกลไม่ถอย112ไอ้พรรคนี้มันจะแก้แต่112 พรรคอื่นเลยไม่ร่วม
อืมอืม
ไม่จริงครับ
ครับ
112พรรคก้าวไกล ไปย้อนดูอ่านหนังสือพิมพ์ดูได้นะครับ พรรคก้าวไกลไม่เคยมีเงื่อนไข ว่าพรรคที่จะต้องร่วมที่จะร่วมกับพรรคก้าวไกลต้องโหวตรับ112 112ไม่เคยเป็นเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาล
อืม ครับแต่เขาบอกว่าไม่ต้องเสนอได้เลยได้ไหมเข้าใจครับตอนนั้นเงื่อนไขคือโอเคจะเดินหน้าพรรคเดียวมี151เสียงทำหน้าที่ในสภาไปพรรคร่วมไม่ต้องมาเซ็น
แล้วตอนหลังๆอะไรนะ
MOU
ใน MOU ก็ไม่มี 112 ถูกไหมครับ
ใช่ๆแต่ประเด็นก็คือเขาเรียกร้องว่าไม่ต้องยุ่งเลยไม่ต้องทำคนเดียวก็ไม่ต้องทำอ่ะไม่ต้องยุ่งเรื่องนี้เลย แสดงเจตจำนงว่าไม่ยุ่งไม่แตะต้องเขาถึงจะร่วมด้วยทำไมตอนนั้นไม่ทำอันนี้ก็ยังเป็นข้อกล่าวหาอยู่ทุกวันนี้แล้วนั่นนี่จะเป็นเงื่อนไขหรือเปล่าว่าต่อไป อาจจะสมมติโดนยุบพรรคหรืออะไรก็ตามแต่มีพรรคใหม่ขึ้นมาก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองของพรรคในอนาคตว่าไม่ยุ่งกับ112
ถ้าต้องถอย คืออย่างนี้ เราคิดว่าการโหวต112ในสภา ทุกพรรคมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นแล้วก็มีสิทธิ์โหวตได้
อืม
ไม่ใช่เงื่อนไข นะครับแต่ในทางกลับกันทุกพรรคก็ ห้ามเรา ไม่ให้ใช้สิทธิ์ในการเสนอกฎหมายตัวนี้เข้าสภาไม่ได้เช่นกัน
อืม
ถูกไหม
อืมตามหลักการใช่
ถูกไหม ตามหลักการดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็คือพื้นฐาน
ครับ ครับ
ส่วนถ้าถามว่าถ้าพรรคก้าวไกลไม่ทำเรื่องนี้เลย
อืม
ผมคิดว่าก็ไม่งั้นจะตั้งพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลขึ้นมาทำไม ถ้าไม่พูดเรื่องนี้เลย
อืม
ไม่รู้ว่าจะตั้งอนาคตใหม่ก้าวไกลขึ้นมาทำไม นะครับดังนั้นผมคิดว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของพรรคก้าวไกลที่จะเสนอกฎหมายเข้าสู่สภาซึ่งก็คุยกับพรรคการเมืองอื่นให้ชัดเจน
ครับ
ว่ากฎหมายไหนที่ หรือแนวนโยบายไหนที่เป็นแนวนโยบายที่สำคัญที่จะใช้ในการขับเคลื่อนประเทศและเป็นเงื่อนไขของการร่วมรัฐบาลกัน
ครับ
แล้วตัวไหนไม่ใช่ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรค
นี่เราพูดการเมืองกันแบบ landscape ปกติแต่จริงๆการเมืองไทยอย่างที่ผมว่าคุณธนาธรทราบดีมันมีอำนาจ นอกรัฐธรรมนูญที่ใหญ่มากในการกำหนดทิศทางของประเทศนี้เขาคงไม่ยอม ให้เสนอกฎหมายนี้ตามหลักการแม้ว่าจะบอกว่าไม่มีสิทธิ์จะห้ามเราตามหลักเกณฑ์
มันไม่เกี่ยวว่าใครยอมไม่ยอม มันอยู่ที่สภา
ครับ
แก้กฎหมายหรือเสนอกฎหมายให้กฎหมายผ่านในสภา ใช้251เสียงในสภา
ครับ ถูกต้องฮะ
ไม่ใช่อยู่ที่ใครยอมไม่ยอม
เขาก็คงไม่ยอมให้พรรคก้าวไกลหรือพรรคใดก็ตามทำสิ่งนี้สำเร็จไง
ถ้ามี251เสียงอ่ะคุณจะห้ามไงอ่ะ
ครับก็เลยนำมาสู่ที่มาว่าเขาจะต้องตัดตอนพรรคแบบนี้ ให้ถึงที่สุดไม่ให้ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้ง ครั้งหน้าให้ได้นำไปสู่ทฤษฎียุบพรรคอาจจะเลื่อนๆไปอยู่ตอนนี้แล้วก็มีข่าวว่าอาจจะตัดสิทธิ์40 กรรมการบริหารพรรค40 สสที่ลงชื่อกฎหมายแก้ไข112ด้วยเอาให้เหี้ยนเลย
ก็พิสูจน์มาแล้ว
ครับ
ว่ายุบอนาคตใหม่ก็ ไม่ได้ทำให้พวกเราท้อถอย ยุบอนาคตใหม่ก็ไม่สามารถฆ่า อุดมการณ์หรือความคิดนี้ได้ ยุบก้าวไกลก็เหมือนกัน
ครับ
ก็ไม่ได้ทำให้พวกเราท้อถอย ผมเชื่อว่าชัยธวัฒน์ผมเชื่อว่าสิริกัญญาผมเชื่อว่าพิธาก็จะหนักแน่น
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ทำให้การเสียงสนับสนุนจากประชาชนลดลงด้วย
ครับ
นะครับดังนั้น ก็ ไม่ได้เป็นกังวลเรื่องนี้
ครับผมคุยกับนักการเมืองที่เขา ผ่าน
อืม
การต่อสู้มาเหมือนกัน
อืม
เขาบอกว่าในอดีตเนี่ย พูดชื่อก็ได้ไทยรักไทย
อืม
ยิ่งกว่าอนาคตใหม่ก้าวไกลตอนนี้ก็คือ
อืม
แลนด์สไลด์
อืม
300 กว่าเสียง
อืม
ที่สุดก็พ่ายแพ้ไม่ได้พ่ายแพ้ต่อประชาชนแต่ว่าพ่ายแพ้ต่ออำนาจรัฐ
ก็ ไม่ใช่ต่างกันเยอะ
ครับ
วันที่เขาได้300เสียง
ครับ
ถ้าเขาทำวาระที่ก้าวหน้าในสังคมไทย ไม่เกิดอนาคตใหม่
บางคนบอกอาจจะไปเร็วกว่านั้น
ไม่เกิดอนาคตใหม่
ครับ ประเด็นคือเขาไม่ทำ
เอ้า ใช่ก็ไม่ทำไง
แต่บางคนบอกว่าถ้าทำอาจจะยิ่งกว่านี้คือ
ไม่มีใครรู้แล้วไปเร็วกว่านั้นแล้วไงอ่ะ
ไปเร็วกว่านั้น
ตายปะ
ก็ไม่แน่นะฮะ
ไทยรักไทย พลังประชาชนเพื่อไทย
ครับ
การไม่ทำต่างหาก ที่ทำให้เขาเสียบทบาท และอำนาจนำในสังคมไทย แต่เขาไม่เคยทำเลย สมัยคุณยิ่งลักษณ์ จับมือกับพลเอกเปรมด้วยซ้ำไป
ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งในฐานะ ที่เราเคยสนับสนุน นะครับมาก่อนเนี่ยเราก็เจ็บช้ำน้ำใจนะครับนั่นก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ออกมาสร้างพรรคอนาคตใหม่
อืม
ดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับบอกพี่น้องประชาชนไม่ต้องห่วงเลย แนวทางแบบนี้มันพิสูจน์มาแล้ว2เลือกตั้ง
ครับ
ว่าพรรคการเมืองแบบนี้เป็นไปได้
อืม
ทั้งอนาคตใหม่ตั้งพรรคมา ได้พรรคมาเดือนตุลา
ครับ
เดือนมีนาเลือกตั้ง6เดือนเองอย่างเป็นทางการมีพรรคอย่างเป็นทางการเนี่ย6เดือนเองก็เลือกตั้งแล้ว
ครับ
เข้ามาเป็นอันดับ3ของประเทศได้ เลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นพรรคอันดับ1ของประเทศได้
อืม
แนวทางแบบนี้มันพิสูจน์แล้วว่าประชาชนพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง นะครับ กลับไปคำถามเมื่อสักครู่
ครับ
ปัญหาที่ยากๆของสังคมไทย ถ้าเกิดว่ามีประชาชนสนับสนุนมากเพียงพอ251เสียงในสภา ทำได้
ยังยืนยันว่าทำได้
คำถามคือทำหรือไม่ทำต่างหาก
อืม
แต่ถ้ามี251เสียงมันทำได้อยู่แล้ว
ครับ
คำถามคือทำหรือไม่ทำ
การทำหรือไม่ทำครับ
ในเวลาที่ประชาชนมอบภารกิจประวัติศาสตร์มาให้คุณ ในเวลาที่ประชาชน ฝากอนาคตของประเทศไว้ที่คุณ
ครับ
คุณทำหรือไม่ทำ
ครับ
นั่นต่างหากที่จะเป็นตัวชี้ขาดในการเมืองไทย
อืม
และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เห็นว่า ปีการเลือกตั้งปี 2570 จะเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญมากของประเทศ
อืม
สำคัญมากเพราะอะไรเพราะมีพรรคการเมืองที่กล้าเสนอวาระที่ก้าวหน้า ในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นสนามอำนาจที่แท้จริง
ครับ บางคนบอกว่าการเมืองจริงๆคุณธนาธรเคยพูดไว้เหมือนกันการเมืองคือการประนีประนอมเราแบ่งแยกการเลือกตั้งกันมา
ใช่
แล้วก็รวมกันในสภา เอาวาระประชาชนของแต่ละพรรคมารวมมาประนีประนอมคอมโพรไมซ์กัน พรรคการเมืองอย่างอนาคตใหม่ก้าวไกลก็ไม่ได้เป็นพรรคที่ได้สสในสภาทั้งหมดมีพรรคการเมืองฝั่งอนุรักษ์นิยมที่เขายังเชื่อ ในรูปแบบวิธีการแบบนี้อยู่ ซึ่งผมก็ต้องประนีประนอมกันคงไม่สามารถที่จะ
ถูกต้อง
แก้ไขไปได้ทั้งหมด
ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ make sense ผมคิดว่ามี ฝ่ายอนุรักษ์นิยมสุดโต่งเพียงไม่กี่คน นะครับ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมสุดโต่งเพียงไม่กี่คนที่พยายามฉุดรั้งประเทศไทยให้ถอยหลังให้ล้าหลัง เพื่อพวกเขาจะได้กุมอำนาจต่อไปได้ มีไม่เยอะหรอกคนกลุ่มนี้ เพียงแต่เสียงดังคนยังเกรงกลัว นะครับ
เรานิ่งไว้ได้ไหมในระยะเวลาที่อาจจะมีอำนาจแล้วทำเรื่องอื่นก่อน
อะไรนะ นี่กี่ปีตั้งพรรคมา6 ปีแล้ว อีกกี่ปีประเทศไทยอยู่อย่างนี้มานานเท่าไหร่ละ ผมถามกลับ แล้วเราจะอยู่อย่างนี้อีกกี่ปี ผมถามกลับใช่ไหมฮะ ผมถามกลับว่าและต่างกันด้วยกลับกันด้วยซ้ำถ้าคุณไม่พูดเรื่องนี้เลยดีไม่ดีเลือกตั้งครั้งหน้าจะไม่ชนะด้วย
อืม
ถ้าคุณลดความก้าวหน้าลงถ้าคุณลดการพูดความจริงกับสังคมลง ดีไม่ดีคุณจะแพ้ด้วยซ้ำไป
เลือกตั้งครั้งหน้าก็ยังต้องเป็นแบบนี้อยู่แม้จะมีกฎหมายจริงๆศาลรัฐธรรมนูญขีดไว้แล้ว ว่าการเสนอแก้112ไม่ได้บอกว่าทำได้ถ้าไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้แต่ก็ไม่ได้บอกว่าทำได้ยังไง เหมือนกัน
ครับ ก็คือ ถ้าจะยุบอีกพรรคก็ยุบมาเลยก็ไม่เป็นอะไร ก็สู้ต่อก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
สรุปก็คือไม่กลัวการยุบพรรค
ผมคิดว่าผมเห็นบุคลากรที่มีคุณภาพเยอะแยะมากมาย
ครับ
ในอนาคตใหม่ก้าวไกล
อืม
ผมว่า พวกเขาและเธอเป็นกลุ่มบุคคลที่เราฝากอนาคตของประเทศไทยไว้ได้ทั้งนั้นเลย เป็นคนที่มีทั้งความมุ่งมั่นทางการเมืองมีคนที่มีอุดมการณ์มีความรู้ความสามารถ เยอะแยะมากมายเลยทุกวันนี้นะครับดังนั้นต้องบอกว่า เราภูมิใจนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเส้นทางสายนี้ขึ้นมา
ครับ
ทำให้พวกเขาและเธอมีพื้นที่ในการเดินไปข้างหน้า ด้วยเส้นทางสายนี้
ครับ
ที่ครั้งหนึ่งเราเป็นผู้ถากถางมันขึ้นมานะครับก็ภูมิใจที่ได้เป็นหนึ่งในเส้นทางนี้นะครับแล้วก็
ครับ
ภูมิใจที่ได้เห็น นักการเมืองรุ่นใหม่เติบโต แล้วก็ แสดงให้ทางสังคมเห็นถึงศักยภาพของตัวเอง
ไม่กลัวยุบพรรคแต่ผมเห็นคุณธนาธรให้สัมภาษณ์ว่ายังไม่ปักใจเชื่อว่าจะมีการยุบพรรคก้าวไกล 100% ทำไมถึงยังมีความหวังนั้นอยู่ครับ
อย่างที่บอกฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็มีทั้งคนที่มีเหตุมีผล มีฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่เข้าใจ ปัญหาการเมืองไทย
อืม
และเห็นด้วยกับพวกเรา แต่ขณะเดียวกันอย่างที่ผมบอกแหละมันมีฝ่ายอนุรักษ์นิยมสุดโต่งในประเทศนี้เพียงไม่กี่คนหรอก ที่พยายามจะแช่แข็งประเทศไทยไว้
อืม
ที่ต้องการจะฉุดรั้งความก้าวหน้าของสังคมไว้
ครับ
เพื่อให้พวกเขา สามารถมีอำนาจทางการเมืองทางเศรษฐกิจต่อไปได้ ด้วยบนความเจ็บปวดของประชาชนนะครับมันมีไม่กี่คนหรอกตรงนี้นะฮะ แต่ผมเชื่อว่ามีฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่เข้าใจ กระแสการเปลี่ยนแปลง ของสังคม ที่เข้าใจพลวัตการเคลื่อนไปข้างหน้าของสังคม ที่ยังมีเหตุมีผลอยู่
ครับ
นะครับดังนั้นผมเชื่อว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมกลุ่มนี้นะครับก็พยายามที่จะ ชักจูงนะครับคนในแวดวงการเมือง
อืม
นะครับให้เห็นถึงการมีประโยชน์อยู่ของพรรคก้าวไกล
ครับประโยชน์ของพรรคก้าวไกลต่อฝั่งอนุรักษ์นิยมคืออะไรครับ
ถ้าไม่มีพรรคก้าวไกล คนที่มีความคิดก้าวหน้าหนุ่มสาวที่ฝันเห็นสังคมประชาธิปไตย จะแสดงออกยังไง
ไม่มีพรรคการเมืองอาจจะต้องลงถนนจะสื่ออย่างนั้น
ใช่ ใช่ ถ้าไม่มีพรรคก้าวไกล คนที่มีความคิดก้าวหน้า แสดงออกทางการเมืองยังไง
อันนี้คือข้อ concern หรือคำขู่นะ
อะไรนะ
อันนี้ข้อ concern ของฝั่งนู้นหรือคำขู่ของคุณธนาธร
ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรนะแต่ผมคิดว่ามันเป็นข้อเท็จจริงอะ นึกออกไหมฮะคือ อย่างที่กลับไปเรื่องเมื่อกี้นะครับรัฐสภาคือพื้นที่ที่จะแสวงหาจุดร่วม นะครับพื้นที่ที่จะแสวงหาจุดร่วม
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเห็นว่า ไอ การมีพรรคการเมืองที่มีพื้นที่ในสภาอยู่ มันเป็น พื้นที่ที่จะทำให้ประชาชนที่มีความคิดเห็นมีอุดมการณ์แบบพรรคนั้นๆมีที่ยืนทางการเมือง ในระบบได้ ระบบมันก็ไปต่อได้แต่ถ้าคุณปิดประตูสภา
ครับ
คนไม่เชื่อมั่นในระบบคนไม่เชื่อมั่นในรัฐสภา คนก็ต้องหาทาง
การเมืองมันจะวุ่นวาย ระบายออกมา
ระบายออกมาผลักดัน
ครับ
ความคิดความเชื่อของ พวกเขา
ครับ
ในรูปแบบอื่น
ประเมินแล้วเนี่ยก็มีคนประเมินแบบนี้เหมือนกันที่ผมเคยได้ยินได้คุยมา
อืม อืม
ว่ายุบพรรคก้าวไกลนอกจากเอฟเฟกต์จะแรงอาจจะทำให้สู่การลงถนนคล้ายๆกับตอนอนาคตใหม่ที่ถูกยุบ
อืม อืม
ดูรายชื่อในทางการเมืองและกรรมการบริหารพรรคของก้าวไกล ก็มีไม่เยอะ
อืม
ที่ยังมีบทบาทโดดเด่นอยู่แต่กลับกันไปดูรายชื่อ40
อืม
สส ที่ลงชื่อแก้ไขกฎหมาย112 อันนั้นเนี่ยโอ้โห
อืม อืม
ตัวเรียกว่าตัวท็อปของพรรคก้าวไกลพูดชื่อมาได้ยินรู้จักทุกคน
อืม
อาจจะใช้วิธีนั้นคือไม่ยุบพรรคก้าวไกลแล้วใช้วิธีการตัดสิทธิ์โดยใช้ช่องทางจริยธรรม
ใครเสียหายรู้ไหมถ้าเป็นแบบนี้
ใครฮะ
ประเทศ40กว่าคนนั่นมีคนที่มีความรู้ความสามารถอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ครับ
ประเทศจะเสียโอกาสที่ไม่ได้ใช้คนเหล่านี้มาพัฒนาประเทศ
แสดงว่าคุณธนาธรก็กังวลช่องทางนี้ว่าจะเกิดขึ้น
ผมเสียดายโอกาสประเทศผมเสียดายโอกาสของพวกเขา ที่จะได้เอาความรู้ความสามารถ มาพัฒนามารับใช้ประชาชน นี่คือสิ่งที่ผมเสียดาย
ครับ
แต่ ต่อให้ยุบพรรคตัดสิทธิ์44 คนก็หยุด
ครับ
อนาคตใหม่ก้าวไกลไม่ได้
แสดงว่าเตรียมกลยุทธ์ไว้แล้วเตรียมวิธีการไว้แล้วในการ
อะไรนะ
เตรียมไปต่อไม่ว่าจะยุบพรรคหรือว่าตัดสิทธิ์44 คนนี้
ผมเชื่อว่าอนาคตใหม่ก้าวไกล
ครับ
ไม่ได้หยุดที่นี่ จะยุบพรรคจะตัดสิทธิ์44อย่างที่บอกเสียดาย44คนในแง่ไหน นะครับ ยกตัวอย่าง
ครับ
คุณเติ้ลวรภพ
ครับ
คุณเติ้ลวรภพเนี่ยเป็นคนที่ทำงานดีมากรู้จักไหมคุณน้องรู้จักใช่ไหม
จาก ครับ
คุณเติ้ลวรภพเนี่ยเป็นคนที่ทำงานดีมากขยันขันแข็ง
ครับ
นะครับแล้วก็ ขยันขันแข็งแล้วก็ ไม่ได้มี เขาเรียกอะไรนะไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน นะครับต้องการมารับใช้ประชาชนจริงๆ คุณเติ้ลนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ก็วิศวะจุฬาเหมือนกัน นะครับมีใครอีก มีเท้ง
ครับ
นะครับคุณเท้งณัฐพงศ์
เราเทง ครับ
นะครับคุณเท้งนี่ก็บทบาทแล้วก็ฝีไม้ลายมือในรอบ
ตอนนี้โดดเด่นครับ
4-5 ปีที่ผ่านมาทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ
ครับ
มีใครอีกใน44คนมีรังสิมันต์โรม
ถูกต้องครับ
นะครับรังสิมันต์โรมนี่ก็ ต้องการจะเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับ ปฏิรูปตำรวจ
ครับ
นะครับอย่างที่ จะเห็นบทบาทของคุณโรม
ครับ
พูดเรื่องตำรวจเยอะใช่ไหมครับซึ่งสำคัญมากถ้าคุณปฏิรูปตำรวจไม่ได้คุณแก้ปัญหายาเสพติดไม่ได้หรอก
ครับ อืม
คุณแก้ปัญหา บ่อนพนันไม่ได้หรอกคุณแก้ปัญหา
ครับ
online scam ไม่ได้หรอกถ้าคุณไม่ปฏิรูปตำรวจ
อืม
นึกออกไหมฮะ
นึกออกครับ
นะฮะ มีใครอีกผมเข้าใจว่ามี
คุณวิโรจน์คุณไหมครับ
วิโรจน์ลักขณาอดิศรนะครับดังนั้นเนี่ยเราเสียดาย
ครับ
อนาคตของประเทศที่คนเหล่านี้ไม่ได้ใช้ความรู้ความสามารถมาพัฒนา
อืม
วันที่ตั้งอนาคตใหม่
ครับ
กับวันนี้ คนเหล่านี้เติบโตขึ้นอย่างสวยงามทั้งหมดเลย
อืม
คนเหล่านี้กลายเป็นพลังที่เข้มแข็ง ของพรรค และในอนาคตเขามีศักยภาพเยอะแยะไปหมดที่จะเป็นพลังที่เข้มแข็งของสังคมไทย
ครับ
ถ้าไปตัดสิทธิ์เขา ก็เสียดายอนาคตประเทศ
อืมแต่โอกาสเขาสูงในทางการเมืองเขาประเมินอย่างนั้นโอกาสสูงมากที่จะถูกตัดสิทธิ์
อะไรนะ ก็ ถ้าคิดว่าตัดไปแล้วอ่อนแอขึ้นก็ทำเถอะครับ ไม่ซีเรียส
แต่คนเราคิดว่าไม่อ่อนแอ มุ่งมั่นสายตาแบบไม่ยี่หละ <laughs> ไม่ยี่หละ ทำอะไรทำ สู้ต่อ
เราก็ทำของเราเหมือนกัน
อืม
คือ ต้องเข้าใจคณะก้าวหน้ากับพรรคก้าวไกล ไม่ได้ เป็นกลุ่มที่ทำงานการเมือง3 เดือน 6 เดือนก่อนเลือกตั้งมารณรงค์เลือกตั้งไม่ใช่
ครับ
เราทำงานการเมืองทุกวัน
อืม
เราอธิบายความคิดความฝัน แนวนโยบายทั้งทางการเมืองแนวนโยบายทางเศรษฐกิจของพวกเรา
ครับ
ให้กับประชาชนฟัง
อืม
ทุกวันเราทำงานที่จะพยายามจะแก้ไขปัญหาประชาชนให้กับประชาชนทุกวัน
ครับ
ไม่ใช่เป็นพรรคที่ทำงาน6 เดือน 3 เดือน
อืม
ดังนั้นเราเชื่อว่า <coughs> ขอโทษครับ ดังนั้นเราเชื่อว่าสิ่งที่พวกเราทำ ทุกวัน
อืม
จะเข้าถึงประชาชนมากขึ้นจะทำให้ประชาชนจำนวนมากขึ้นทุกวันทุกวัน
ครับ
เห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงความปรารถนาดีต่อประเทศไทยของพวกเรา
ครับ
นะฮะดังนั้น ชื่อพรรคอะไรมันไม่เกี่ยวหรอก
อืม ตราบใดที่ยังมีแบรนด์แบบนี้ชัดเจนอัตลักษณ์ตัวตนแบบนี้ชัดเจนเชื่อว่าคนจะเลือก
ครับ ครับ
ซึ่งมันอาจจะเป็นคนละเรื่องกับการเข้าสู่อำนาจอย่างที่พูดไปตอนต้นอันนั้นก็ต้องหาพรรคร่วมหาพันธมิตรทางการเมือง
โจทย์อันนั้นคงผมว่าไปถามคุณชัยธวัฒน์น่าจะดีกว่าเขาน่าจะ ครุ่นคิดอะไรพวกนี้เยอะกว่าผม
อืมครับแฟนคลับก็เป็นห่วงว่าอยากจะเห็นพรรคนี้ลองหรือมันมีอีกกลุ่มคนก็บอกว่าอยากให้พรรคนี้เจ๊งก็ลองให้บริหารประเทศดู อาจจะทำไม่ได้อย่างที่บอกไว้อย่างเช่น
ขอเถอะขอทำสักครั้งหนึ่ง
เงิน ขอทำซะหน่อย
ผมเชื่อว่า เป็นรัฐบาลครั้งเดียว เป็น4สมัยเลย16ปี
คุณเชื่ออย่างนั้น
ผมเชื่ออย่างนั้นผมเชื่อในเพื่อนของผมที่อยู่ในพรรคก้าวไกล
อ๋อ
เป็นครั้งเดียวเป็น16ปีเลย
ครับ
4สมัยเลย
ยิ่งเชื่อแบบนี้เขายิ่งจะไม่ให้เป็น <laughs> สุดท้ายอยากถามชีวิตส่วนตัวธนาธร เข้าใจว่าเหลืออีก6ปี
ครับผม
ใช่ไหมฮะในการกลับมาสนามการเมืองได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับผม
น่าจะปีเลือกตั้ง70ก็ไม่ทันเป็นเลือกตั้ง74
ครับ
ถึงจะกลับมาได้ ตอนนั้นก็คง อาจจะเปลี่ยนชื่อพรรคหรืออะไรผมไม่แน่ใจ แต่ว่ายังจะอยู่ในเวทีการเมือง อยู่
ครับ
แน่นอน
ครับ
หลังจากพ้น10ปีมีคนรอคุณธนาธรอยู่พอสมควร
ครับ
ที่ต้องถาม ยังไม่ทิ้งการเมืองไปไหน10ปีก็ มีโอกาสที่จะเห็นธนาธรเป็นแคนดิเดตนายกได้อีกครั้งหนึ่ง
พูดอีกครั้ง เอาให้ชัดๆนะครับว่า ถ้าถึงวันนั้น
ครับ
นะครับยัง ประเทศไทย ยังเดินไม่ถูกทิศถูกทางประเทศไทยยังไม่เป็นประชาธิปไตย ยังหาผู้นำทางการเมืองที่เหมาะสมกับผมไม่ได้ไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบทางประวัติศาสตร์นี้ถ้าต้องทำก็ต้องทำ
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมทำอยู่แปลว่าประเทศไทยเนี่ย6 ปีไม่มีการพัฒนาเลย
ครับ
<laughs> ก็จะไม่ดีเท่าไหร่นะครับถ้าผมกลับมาทำ ผมไม่ได้ ทำงานการเมืองเพื่อต้องการ เป็นสสเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกอะไรไม่ใช่นะครับเราอยากเห็นบ้านเมืองมันกลับมาเดินได้ถูกทางกลับมาเดินในทิศทางที่เป็นประชาธิปไตยเราอยากเห็นความเสมอภาคเท่าเทียมเราอยากเห็น การส่งเสริมให้เศรษฐกิจไทยแข่งขันกับโลกได้เพื่อให้คนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี
ครับ
นะครับเราอยากเห็นงบประมาณของประเทศถูกใช้จ่ายไป อย่างมีประสิทธิภาพไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
ถ้าประเทศมันเดินไปในทิศทางนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ย ผมอาจจะไม่จำเป็นทางการเมืองต่อไป
อืม คำตอบก็คืออยู่ที่บริบท
อยู่ที่จะพูดอย่างนั้นก็ได้นะครับ ถ้าประเทศไทยมันยังเป็นอย่างนี้อยู่แล้วยังไม่มีผู้นำทางการเมือง
ครับ
นะครับ ที่เหมาะสม
อืม
ไม่ปฏิเสธไม่ได้หรอกมีคนคาดหวังกับเราเยอะแยะมากมาย
อืม
เรา ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นจริงๆเราปฏิเสธภารกิจทางประวัติศาสตร์นี้ไม่ได้หรอกนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีคนอื่นที่เหมาะสมหรือว่าบ้านเมืองมันเดินไปในทิศทางที่ถูกที่ควรแล้ว ผมก็ไม่จำเป็น
ครับคิดว่าถึงวันนั้น ได้สิทธิ์กลับมา เขาจะสามารถนำประเทศได้เข้าสู่อำนาจได้ไหมหรือว่าคิดว่าการเมืองมันต้องต่อสู้กันอีก
โอ้ย ผม เดี๋ยววันนั้นค่อยว่ากัน โจทย์เฉพาะหน้าก็คือ เรื่องสว
ครับ
นะครับทำยังไงให้คนเข้ามามีส่วนร่วม ในการเลือกสวได้มากที่สุด นะครับระยะต่อไปก็คงจะต้องรณรงค์นะครับพื้นฐาน แนวคิดนโยบาย อนาคตใหม่ให้ก้าวไกลให้ประชาชน เห็นด้วย
ครับ
กับพวกเรามากขึ้น สำหรับการเลือกตั้ง 2570นะครับอะไรที่ไกลกว่านั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาพูดคุยกับคุณธนาธร สนุกเสมอ
ขอบคุณมากครับ
แล้วว่างๆอยากจะไปวิ่งเทรลด้วยกัน
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ